นี่นะคะเราจะมากำจัดมอดนะคะ ในข้าวสารค่ะ เราเอาพริกลงไปก่อน เนี่ยค่ะมอดเต็มข้าวสารเลย เห็นไหมคะ เห็นมอดไหม เห็นมอดไหมคะ wanmai เยอะเลย
เห็น เยอะ
ดูสิมันไต่โยเยโยเยเลยเนี่ย
แม่เดี๋ยวมันไต่โทรศัพท์แม่นะ
โอ้มันไม่ไต่หรอก
มันไต่
เนี่ยพริกใส่ก่อน อ่า ต่อไป
มันต้องใส่ชื่อ
ไหนช้อนล่ะ ไหนช้อนล่ะคะ
นี่
มา
อันหนึ่ง
อ่า เสียบช้อนลงไปค่ะ เอามา สามอันก็พอ เสร็จแล้วเราเอาหอม
แม่จะเอาช้อนนี้ไปเก็บไว้
ค่ะ เสร็จแล้วเอาหอมใส่นะคะ
เออ อีกแล้ว ไม่ เบียร์ ได้
ต่อไปก็เอาน้ำส้มสายชูวางลง โอเค
นี่มอดเข้าไปตัวหนึ่ง มันอยู่ข้างล่างเพราะว่ามันเข้าไป ไปตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
นี่ค่ะ เราจะ ใส่แบบนี้ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกัน เดี๋ยวมอดมันจะออก มอดเนี่ยค่ะ หนูเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้มอดมันเริ่มไต่แล้ว
เห็น
ดูสิมันตกไปในถ้วยแล้วนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้โห
มันเริ่มไต่แล้วทุกคน มันเริ่มไต่แล้ว มันเริ่มไต่ออกแล้วค่ะ
สามสามตัว ก็จะสี่ตัว
สงสัยมันได้กลิ่นแล้วมัน มันไต่แล้ว นี่ไง เห็นไหมคะ มันไต่แล้ว มัน
มันคิดว่าเป็นข้าวหรือเปล่า
มันไต่แล้ว
แม่จ๋ามันคิดว่าเป็นข้าวหรือเปล่า ใช่ไหม
นี่ไงมันมาเริ่มไต่ออกแล้วทุกคน มันเริ่มไต่ออกตรงปากกระสอบข้าวแล้วค่ะ
มันก็จะบินหนี
อันนี้คือวิธีง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ ที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราบอกเอาไว้ค่ะ ดูสิมันไต่เต็มเลย
โอ้โห เต็มเลยอ่ะ โอ้ยอีกตัวตกลงไปละ มอด ไหน
เยอะเลย
ตา
เยอะเลย
เต็มเลย
มันเริ่มไต่ออกมาเต็มเลย
ใช่แล้วมันก็จะบินหนีด้วยอ่ะแม่ มันไม่ตายหรอกมอด มอดมันชอบกินข้าว
เราก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว